สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของถนนคนเดินเนาะ เปิดวันแรกหรือเปล่า วันนี้เปิดวันแรกกันเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกัน
วันนี้เปิดวันแรก
แล้วไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวตามมาเลย
อีกโดยเด็ดขาด
โอเคครับเดี๋ยวก่อนเข้าถนนคนเดินเดี๋ยวเราต้องไปตรวจ
และงดรับประทานอาหาร
วัดในส่วนของความปลอดภัยเนาะ
และเครื่องดื่มขณะอยู่ในพื้นที่ถนนคนเดินเชียงใหม่
ในส่วนของ อุณหภูมิต่างๆนะฮะผม
ยกเว้นในสถานที่ที่จัดไว้
เขามีในส่วนของตัวมาตรการป้องกันอยู่
ด้วยความปลอดโควิด -19 และเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งคณะกรรมการโรค
ลงคนเดียวได้ไง คนเดียวเหรอ
ประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินเที่ยวในนี้ก็จะเป็นคนเชียงใหม่ซะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวยังไม่มี
นักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่
แต่คนไม่ได้เยอะนะฮะ
ข้าวจี่อะเคยกินก่อนเคยกินข้าวจี่ก่อน
ไหนข้าวจี่ โอ้ยมีข้าวจี่ด้วยอ่ะ
ข้าวจี่ไข่
ข้าวจี่
โล่งมาก
เป็นไง บรรยากาศ
มันจะแยกไปยังไง เออตรงไปมาหลายแยกอยู่นะ
มาไปสุกก็จะไปแยก
คือตรงนี้ไม่มีร้านค้าเลย
มาไปสุกก็ได้ไปแยก
ทุกแยกไหมล่ะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัว เพื่อความปัง
คนน้อย ถือว่าคนน้อย ร้านค้าก็น้อยด้วย
น้อย แต่ด้านในน่าจะเยอะอยู่นะ ปกติโซนพื้นที่ตรงนี้เต็มหมดเลย
นี่อันนี้คือผลงานของ อาจจะ
อะไร
เปล่านะ
อ๋อควา โลก
เป็นบาเหมือนอยู่ตลาดคู่กับแผ่นดิน
ใช่
น้ำที่อองคู่พัดกระถิน โฉมยุพินคู่กับตัวไอ
ไปฝั่งไหนก่อน
หากน้องอีนายละเบอเอ็นดู ไอตึงแค่หมูของมันดินตาย ลูกลอยอย่างไอนี่มันเทียมโอกระเทียมบ่ได้ฮัก
ยาม ตัวเนินไม่เหรอ
มาเดี๋ยวถ่ายให้เวเป็น
เตอร์อีนายไอคนตื่นตื้อ
เอาเต็ม
น้องที่เตรียมเตือมไอเป็นบา
แค่หมูปลากรอบนะ
เหมือนอยู่ตลาดคู่กับแผ่นดิน
อุ้ย แมวสักอย่างเผ็ดพอดีนะคะ
น้ำพี่อองคู่พัดกระถิน
คือตอน คือตอนนี้ก็หิวแล้วใช่หิวแล้ว
โฉมยุพินคู่กับตัวไอมันดินตาย
เอาชุดหนึ่งนะ
ป้าลูกยำเลยนะคะ
รูปหล่ออย่างอายนี่มัน
เผ็ดพอดีนะคะ
ครับ
เทียมเหมือนโอกระเทียมบ่ได้ฮักเตอร์อีนายอายคนตื่นตื้อ แย่งตีนหมด
แค่หมูนะ ค่ะ แค่หมูเยอะ50 บาทค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใส่ปลาทูป่ะ
3 เดือนใช่ปะ
ไม่ว่าเขาใส่อยู่แล้วใส่ไหม
ใส่ปลาทูด้วย
ค่ะ ไม่มีเลยอะค่ะ ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมง
วันอ๋อเปิด4 โมงค่ะ
คนเยอะไหม
ถ้าปกติแม่ค้ามันต้องเยอะกว่านี้
อืม
เต็มตรงนี้เลย
เนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
น่าจะสัปดาห์แรกด้วยอ่ะ
สัปดาห์แรกเพิ่งเปิดอะค่ะตั้งแต่หยุดไปตั้งแต่มกราค่ะ
อืม เคยกินปะ
ต่าง
ใส่กล่องนะคะ
ครับ
ใส่ถ้วยก่อน
ใส่ไม่ได้เขาไม่ให้ใส่นะคะ
อ๋อไม่ได้เขาไม่ให้ใส่
อื
อ๋อ
ต้องขออนุญาตใส่กล่องก่อนนะคะ
ม
เวต้องเอาออกไปกินนอกพื้นที่ตรงนู้นอะ
ได้
หรือว่าไปตัดต่อ
ออกไปกินนอกพื้นที่
สรุปคือซื้ออะไรกินไม่ได้เลย
อืมซื้อแล้วห้ามกิน
สรุปคือซื้ออะไรกินไม่ได้เขาต้องไปกินโซนด้านนอกนะฮะ
เทคเอาเอง
ของแถมเอาอะไรดีคะมีแค่หมูปลากรอบค่ะ
เอาแคบหมู
เอาแคบหมูก็ได้
เอาแค่หมู
จ้า
เป็นกำลังใจให้กันในเพลงนี้นะครับ
จ่ายคนละครึ่งเหรอ
อยากกลับ
เขามี
20
คืน
คนละครึ่ง
บาท
คำ
ด้วยอ่ะ
จ้าคนละครึ่งได้ค่ะ
เมื่อเธอย้ำสัญญา
คนละครึ่งเนาะ
อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้จุดหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวไปกากัน
ได้ละ
มีดวงตะวันส่องเป็นแสง
ได้แล้ว
ไหนดู
สีทอง
นี่
กระจ่างเป็นลอง
เขาไม่ให้กิน
ยากละสิ
ก็สร้างสรรค์
เขาไม่ให้กินเขาไม่ให้กินที่นี่เราต้องซื้อกลับไปกินกับ
เมื่อดอกไม้แย้มบานไอ้คงหาสู้ไม่หวั่ คือรางวัลแด่ความฝันเสมอ
โอเค
เพียงตัวเธอไม่มีไปไหนต่อ
อืม ไอ้แก
ลองใจให้
กินมาได้อ่ะคือก็กินมาได้คืองง
เจอตันกัน
จะเป็นสะพานให้เธอเดินไป
ก็จะประมาณนี้นะครับเปิดวันแรกเนาะ ในช่วง โควิด <chuckles> แล้วก็ปิดมานาน
กินอย่างมาได้เลยอ่ะ
อืมกินตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องซื้อกลับไปกินข้างนอกนะฮะ ใจบุญจ้า
เดี๋ยวนี้ขอให้ปังๆขอให้หนูขั้น13นะคะ
<chuckles>
พี่วีไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะวันแรก
พี่วีไปไหนแล้วอ่ะ
เออ
พี่วีอยู่ไหนอะ
พี่วีเลี้ยวไปอีกทางนึงเปล่า
เอ้ยร้อยเดียวค่ะ โล่งมาก ก็คือวันแรกร้านค้าเขายังไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงหรอกมั้ง เพราะว่าช่วงนี้แบบนักท่องเที่ยวไม่เยอะ
อืม
ลองไปหา เราไปหาอะไรกินแถวนั้นหน่อย
เออ
ไม่ที่อยากเรา พี่วี กินข้าวอยู่นะ เราอย่างเงียบเงียบจริง
อืม
เงียบมาก ขอชิมหมูปิ้ง
เขาไม่ให้กินที่นี่ป่ะ
แล้วกินมันด้วยกัน
ต้องกินข้างนอก
โอ๊ยหิวอ่ะ
ฮะ
น่าจะเป็นอาทิตย์แรกใช่ไหม
ส่วนมากที่ขายตรงนี้ก็จะเป็นอาหารอะเนาะของกินเล่น
ของกินเล่นทั่วไป
แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านนวดนี่ซึ่งเปิด ร้านนวดเท้า อือฮึยังครับ
อืมอืม
นี่นะ
เดี๋ยวแอบชิม อืม เดี๋ยวแอบชิมของ
นี่ครับ อะไรนะ โอเค
อ๋อ
ไปออกข่าวไทย PBS ดิ เขาถ่ายข่าวอยู่
ใคร ไม่ยินเหรอ
เนี่ย เนี่ยนั่งได้นะ
อ๋อใช่
นั่งนะ
อันนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะมากนะครับ
นั่งนี่ค่ะพร้อมนั่งเลยนะ
เออเดี๋ยวนั่งตรงนี้เดี๋ยวไปซื้ออะไรเพิ่ม โอเคพร้อมไปเอาอะโวคาโด
ไหน
เอา อะเอาอะโวคาโดครับ ครับ เอาปั่นนมเฉยๆได้ไหม ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะฮะใส่แต่อันนี้ ครับ โอเคครับ อันนี้คือ
กุ้ยช่าย
ขนมกุ้ยช่าย
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
เอากุ้ยช่ายชิ้นเท่าไหร่ครับ
3 ชิ้น 25ค่ะ
เอาสามชิ้น
อ๋อแต่นี่ว่ารวมค่ะ
อันนี้อะไรอะครับ
ไส้เผือกค่ะเผือกผู้ชายผู้ชาย
เอาอันนี้สองอย่าง
กินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับราดน้ำจิ้มเลย
โอ้
หิวแล้วเดี๋ยวเรามากินกัน
อันนี้อะไร
ว้า
ข้างนอกอ่ะเขาให้ซื้อมานั่งที่ตรงนี้เนาะในวัด
เขาจัดที่นั่งไว้ให้
ใช่จัดที่นั่งไว้ในวัดให้ฮะโซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินโซนอาหาร นี่
อาหารที่ซื้อมาร่วงหนึ่ง เออ
บรรยากาศตอนนี้
นี่
ก็จะ เงียบๆหน่อย
อันนี้
<laughs> พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยมาขายเนาะ
อร่อยอยู่ได้อยู่
อันนี้คืออะไร
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
อืม
อันนี้คืออะไร
อร่อย
อะไรนะ
ยำปลาร้าเหรอ
อะไรนะ
อันนั้นกุ้ยช่าย
ยำขนมจีน
แคบหมู กับ หมูปิ้ง
อร่อยฟังจากเสียง
ฮะ
อร่อยมากฟังจากเสียง
<laughs>
มันมีช้อนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเย็นต่อแถวซื้อโกโก้ลาวากันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันน่ากินอยู่ พี่ครับเดี๋ยวเอาโกโก้ลาวาแก้วหนึ่งนะฮะ
แอบไปซื้ออะไรมา
ไม่ได้แอบ
เกี๊ยวแล้วก็เกี๊ยวซ่า อร่อยไหมพี่เหมือนจะอร่อยเลยอ่ะ
ร้อนแน่นอน
ไหนลองกินดูดิ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ร้อน
<laughs>
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะฮะ
อิ่มปะ อิ่มปะ
อิ่มสุด
ก็อยู่ท้องพออยู่ท้อง
เดี๋ยวไปกินต่อ
<laughs>
โยนอิ่มปะ
พี่วีอิ่มไหมครับ
อิ่มมากเลย
ฮะมากเลยเหรอ
อ่า
<laughs>
เดี๋ยวกินอะไรไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โห
แทนที่พี่เวียนจะไปหาอะไรแบบ แซ่บๆกิน
<laughs> ก็บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยอะครับ ไม่คึกคืนเหมือนเมื่อก่อนเลย
แต่โกโก้อร่อย
ไม่มีอะไรแล้วพี่ มันจะท่าแพ
หืม ข้างหน้าก็จะเป็นประตูท่าแพ <coughs>
อืม เงียบปิ้งวิงง้อย
เงียบปิ้งวิงวอยแปลว่า
เงียบมากถึงมากที่สุด
หายไปแล้วหนึ่ง
หืม นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะครับแต่ก็พอมีบ้าง พอมีบ้างอยู่
โอ้
ฮะ
พยายาม
โอ้เอาเดี๋ยวมันก็เดิน
ก็ยังไม่กล้ามาเดินกันอะไรครับ
อร่อยที่สุดตอนนี้ก็คือน้ำเย็น
<chuckles> เพราะว่าอากาศก็ร้อนเหมือนฝนจะตก
ใช่
งานฝีมือบอกว่าสวยมาก
ๆเย็นเองเลยอ่ะ
อืมครับ
เลิศ เรามันจะไปจอยแล้วนะ
เต้นแล้ว เอาเร็ว
ต้องขี่อย่างงี้ป่ะเราต้องไปนั่งพับเพียบนะพี่บีม
มีเพลงบรรเลงให้ฟัง
ฮะนั่งพับเพียบได้อย่างงี้นะพี่บีม
เพลงเหนือ
เป็นป่ะ
เราจะเดินไปไหนต่อ
เราก็ จะออกไปทางนี้
ข้างหน้าเป็นวัดพระสิงห์ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อน เนาะ เงียบมากเลยอ่ะ
เงียบจริง
จะบอกว่าเงียบมากคือแบบเศรษฐกิจน่าจะแบบซบเซากันหมดเลยอ่ะดูแล้วอ่ะ
มันก็ต้องซบเซาอยู่แล้วป้า โควิดอ่ะ
บางที่น่าจะ เจ๊งกิจการหมดเลยเนี่ยดูแล้วอ่ะ
อืมพ่อค้าแม่ค้าก็หายไปเยอะเลยนะฮะ
เดี๋ยวเรากินแมลงทอดกัน
อะไรนะ
แมลงทอดแมลงทอด
แมลงทอด
มีอะไรบ้าง
มีอะไรมั่งครับนี่
อันนี้แมงจอนี่จิ้งหรีดนี่ตรงไหม แล้วก็จิ้งหรีดไข่แล้วก็จิ้งกุ่ง
จิกุ่ง
เอาจิ้งหรีดจิ้งหรีดไข่คือตัวไหน
เอาไข่แบบไหนมันมีไข่สองแบบ
จิ้งหรีดไข่ก็นี่ไง
เอาแบบนั้นดีกว่า
เอานี้ไหม
เอาได้
ตัวใหม่
ตัวใหม่
เอาสิ
เอานี่อีกหนึ่งครับ
พริกไทย
น้อย อ๋อ
พอเราได้
นี่
เราต้องทำอย่างนี้
อันนี้ตัวใหม่
เยี่ยม
อ๋อ
เป็นไงมั่ง
อ่ะลองชิมดู
ได้ปลาพี่พี่
ไอ้ตัวใหม่ ลำไหม
ลำ
เนี่ยเป็นตัวอย่างนี้เลย
ลำไหม อันนี้ลำไหม ลำไหม
อ่ะ
ถามไม่ตอบลำไหม
ลำไปว่าอย่างไร
ลำ <laughs> ลำแปลว่าอร่อย
อร่อยอยู่
อร่อยไหม
ตอนนี้ก็มันจะมีอยู่2จุดนะฮะจุดฝั่งในส่วนของทางในส่วนของวัดเจดีย์หลวงแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งของวัดพระสิงห์นะฮะแต่คนก็บางตาครับผมน่าจะอยู่ในส่วนของ วันสัปดาห์แรกด้วยแล้วก็เป็นในส่วนของสถานการณ์โควิดด้วยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ดูแล้วก็เขาก็มีการตรวจวัด ก็เข้มงวดอยู่นะครับ ก็ให้มีการลงชื่ออะไรต่างๆนานานะครับแต่ก็โอเคแต่ว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าก็
ก็ทั่วไปเดี๋ยวหน้าอาทิตย์หน้าน่าจะมีเพิ่มมาได้ยินว่าน่าจะประมาณสัก 30%
ถ้าไม่มีโควิดเพิ่มนะ
ถ้าไม่มีโควิดเพิ่ม
<laughs> ก็คงจะเยอะกว่านี้อะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เปิดหรือได้ปิดต่อ
ก็ลุ้นกัน
โอเคดูสถานการณ์กันต่อไปนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย